สวัสดีครับผมพบกับผม ไอ จี ที เอ็ม นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเสื้อวง Syphilic นะครับผม ครับก็วันนี้นะครับภาพมันก็อาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่าผมใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายนะครับปกติจะใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ถ่ายนะครับวันนี้ก็ รู้สึกว่ามันง่ายนะครับก็เลยใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะครับแล้วก็ตัดต่อง่ายด้วยนะครับ เพราะว่า ผมตัดต่อในคอมยังไม่เก่งนะครับผมป้ายนะครับเป็นป้ายงานเก่านะปี สองพัน นะครับเป็นป้ายกิลเด้นนะครับ เป็นป้ายปี สองพัน นะครับป้ายนี้นะครับผม อ่านี่นะครับก็คือลายด้านหน้านะครับผม ขนาดงานเก่าแล้วยังสวยนะผมก็ยังมองว่ามันสวยอยู่นะครับ ครับนี่ก็คือลายด้านหลังนะครับผมอ่านออกนะครับผมพอแกะออกอยู่อ่านว่า Erotic Shock นะครับ ด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังผมอ่านไม่ออกนะครับ ครับตัวนี้นะครับเป็นงานเก่านะครับที่สวยมากนะครับตะเข็บคู่นะครับบนนะครับแล้วก็ล่างนะครับล่างก็ตะเข็บคู่นะครับเป็นผ้าคัตตอนหนึ่งร้อยนะครับเป็นงานที่ สวยนะครับผมมองว่าสวยมากนะครับตัวนี้ ยังไงก็สวยนะครับ นะครับดูลายนะครับสวยมากนะครับดูลายชัดๆเลยขนาดงานเก่ายังสวยเลยนะครับ ผมลองใส่ดูแล้วนะครับก็คือใส่สบายนะครับผ้าคัตตอนนะครับใส่สบาย นี่เป็นลายหายากอีกตัวหนึ่งนะครับผมไป search หานะครับก็เห็นในเว็บนะครับเว็บหนึ่งนะครับแต่เป็นลายด้านหลังจะไม่เป็นลายแบบนี้นะครับ ครับเสื้อตัวนี้นะครับก็เป็นเสื้อหายากแล้วนะครับป้ายนี้อีกนะครับ ป้ายคืองานเก่านะครับเป็นงานที่หายากนะครับน่าเก็บนะครับเสื้อตัวนี้นะครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปผมจะพาทำอะไรนั้นรอติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผม